บังคมบาทแม่หลวงของปวงราชประชาชาติชื่นชมสมสมัยพระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระไทยทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดินจากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำ้ำพระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิน่นอยาดเสโทแด,ด่ไทยที่ไหลรินธรณินจาึกผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จรดเหนือพระทรงเพื่อปลอบปลุกไทยสุขสารเพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการคือต้นทานเร่งรัดพัฒนาเมื่อสิบสองสิงหาเวียนมาถึงน้อมคำหนึ่งร่มบุญอุ่นเกษาไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตาปรารถนาขอพระองค์ ทรงพระเจริญด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางบงกฎจทรภัยบูรณ์ประธานสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนสาขาจังหวัดตราดพร้อมคณะ